สวัสดีครับ วันนี้มาที่ Facebook นะครับ มาใหม่เลยครับ Facebook ก็คือใส่เพลงไว้ที่หน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้นะครับ เหมือนสมัยไฮไฟครับ เวลาเราฟังเพลงอ่ะ <laughs> มันจะขึ้นเพลงแบบนี้ครับ ผมเอาเพลงแจ็คครับ เกิดมาเพื่ออกหักนะครับ <laughs> ขึ้นแบบนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวลบมันออกไปก่อนครับ กด สาม จุดครับ ลบเพลงออกจากโปรไฟล์ครับ ลบแล้วครับ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งนะครับ เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้นะ ทีนี้กดเลื่อนลงมาครับไอ้ตรงคำสั่งเวลาจะโพสต์นะครับ มันจะมีคำว่าเพลงเพิ่มขึ้นมาครับเห็นไหมครับ รูปภาพอวตารแล้วก็เพลงนะครับ เห็นไหมกดเข้าไปเลยครับปุ๊บ ทีนี้ก็จะมีเพลงให้เลือกครับ เพื่อนๆก็เลือกดูนะครับ ถ้ามันไม่มีเพลงแบบนี้ไม่เป็นไรครับ กดบวกครับปุ๊บมันก็จะมีเพลงขึ้นมานะครับ เพราะว่าถ้าตอนแรกยังไม่ได้กดใช้เพลงนะครับ มันจะมีเพลงขึ้นมาเลยครับ แต่ว่าถ้ากดแล้วมันต้องกดบวกก่อนแบบนี้นะครับ อ่ะเลือกมาสักหนึ่งเพลงครับ สมมุติเอาช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้นะครับปุ๊บก็กด add เลยครับ หรือจะกดฟังก็ได้กด add เลยก็ได้ครับอ่ะผมกด add เลยพอกด add แล้วครับ มันจะมาอยู่หน้านี้ครับ หน้าตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดสามจุดครับสามจุดแล้วก็ปักหมุดไว้บนโปรไฟล์ครับ กดเข้าไป จบครับแค่นี้ครับ กลับไปหน้าโปรไฟล์เราปุ๊บมายังนี่ครับมาแล้วช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ โอเค ฝากกดติดตามด้วยครับ